สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า ก็มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ เลาะจนค่ำจนมืดนะคะ เลาะตั้งแต่ตะเว็นเที่ยงฟ้าเนาะ มาจนพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าดวงตะเว็นตกดินนะคะ อุ้ย บรรยากาศยามค่ำ ยามเย็นก็แล้วกันนะ ยังไม่ทันค่ำค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ บนถนนมุ่งหน้าสู่อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนนี้ก็เป็นถนนสี่เลน สองเลน โทษทีค่ะ เคยพูดแต่สี่เลน ก็พูดผิดพูดถูกเนาะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาไปชมอำเภอคอนสวรรค์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ตีเคยผ่านไปไหม เคยผ่านไปสองครั้งค่ะ อำเภอคอนสวรรค์ แต่ตีไม่ได้รีวิวสักครั้งเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสฉวยโอกาสเลยก็แล้วกันนะคะ แฟนพาไปเที่ยวงานนกเป็ดน้ำอะไรนี่แหละค่ะ ตีก็จำไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เพิ่นจะจัดงานมีบอลลูนใหญ่ อยากเห็นบอลลูนใหญ่ค่ะทุกคน บอกตามตรงนะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นบอลลูนใหญ่ เห็นแต่ในทีวีโทรทัศน์นะคะ ของจริงจะใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ แต่ตอนนี้ก่อนจะไปถึงงานเราก็รีวิวถนนหนทางกันก่อน นี่คือถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอแก้งคร้อมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองอำเภอคอนสวรรค์นะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน จะมีบรรยากาศอย่างไร ถนนก็ค่อนข้างที่จะแบบชำรุดหน่อยนะคะ ชำรุดนิดนึงค่ะ ไม่เยอะหรอกนะคะ เราก็หลีกเอานะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอะไร รถ เขาเรียกว่ารถหนัก รถอ้อยอะวิ่งเยอะ เพราะว่าเป็นเส้นทางสู่โรงงานอ้อยนะคะ โรงงานอ้อย เพิ่นเรียกว่าโรงงานอ้อยอะไร แก่นขามหรือเปล่า ถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงงานอ้อยแก่นขาม แล้วก็ออกสู่ เพิ่นเรียกว่าบัวใหญ่นะคะ นครราชสีมา ไปบุรีรัมย์ก็ได้นะคะทุกคน ไปได้หลายอย่าง ไปได้ทั้งบุรีรัมย์ ไปได้ทั้งร้อยเอ็ดนะคะทุกคน ไปได้หลายทางค่ะ หรือจะไป เพิ่นเรียกว่าไป โอ้ย ถนนเมืองไทยพูดไปก็ยาวไปเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ขอนแก่นก็ได้ หรือว่าจะไปโคราช โคราชก็อยู่ใกล้ๆแหละค่ะ แต่ว่าถ้าผ่านโคราชไป ตีไปบุรีรัมย์ ตีก็จะลัดไปทางนี้แหละค่ะ แต่ว่าตอนไปตอนนั้นเนาะ ตีก็ไม่ได้รีวิวให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็เลยแฟนพาไปงานนกเป็ดน้ำอย่างว่านั่นแหละ ตีก็เลยขอรีวิวเส้นทางก่อนจะเข้าสู่ตัวเมืองอำเภอคอนสวรรค์ให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ใครเคยผ่านไปผ่านมาจะรู้ดีว่าถนนเส้นนี้ช่วงหน้าร้อนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง และช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะอะไร ตรงที่ว่าอีกแบบหนึ่งคือบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะแห้งแล้งเนาะพี่ๆ FC ทุกท่าน คือข้างทาง นะคะ จะเหลือแต่ตอฟาง ตอข้าวอะค่ะทุกคนเนาะ แล้วต้นไม้ก็จะเป็นแบบฤดูใบไม้ป่นนะคะ ก็จะเป็นเหี่ยวๆ แห้งๆ อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ อุ้ย บอกได้เลยค่ะ ถนนเส้นนี้วิวสวยมาก อะไร ความเขียวขจีของท้องทุ่งนานะคะ จนสุดสายตา แทบจะละสายตาไม่ได้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าเลยเนาะ อากาศมันแห้งแล้งบ้างอะไรอย่างนี้ ก็จะบรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปแต่ละฤดูนะคะ แต่ว่าเรื่องถนนหนทางนะคะ ก็ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะทุกคน ถนนถึงแม้ว่าจะเป็นสองเลน แต่เงาดำเงาวับเลยนะคะ รถใหญ่วิ่งเยอะค่ะ ต้องขับรถต้องระมัดระวังนะคะ บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคน ภาพอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะ กล้องตรีก็สมราคาเลยค่ะทุกคนเนาะ โทรศัพท์ของตรีหรือว่ากล้องตรีก็สมราคาแล้วค่ะ ก็พยายามถ่ายภาพออกมาให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆ นะคะ วันนี้คลิปนี้จะเป็นอย่างไร เราจะบรรยากาศเป็นแบบไหน เราก็ไปดูไปชมไปพร้อมๆ กันเลยจ้า ว้าว ชมพระอาทิตย์ตกดินกับทุ่งสีเหลืองทอง เพิ่นเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ดอกอะไรเนี่ย เพิ่นว่าเอาไปสามารถไปทำปุ๋ยได้นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้ย ขับรถตามก้นรถใหญ่ค่ะ ก็จะแซงก็ไม่กล้าแซงนะคะทุกคน รถสวนทางมาตลอดนะคะ รถสวนทางมาตลอด ไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะทุกคน ไปเรื่อยๆ ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆ นะคะ ตี้สงสัยว่าอันนี้มันคือดอกอะไรนะคะทุกคน เหลืองเห็นอยู่ทางไปขอนแก่นนะคะ ทางไปบ้านจา อยู่แถวโคกโพธิ์ไซ มันใช่ค่ะ โคกโพธิ์ไซ น่าจะใช่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อยู่แถวโคกโพธิ์ไซก็เยอะเหมือนกันนะคะ แบบเหลืองเต็มท้องทุ่งเลยค่ะ โอ้ ต้นไม้ยูคานะคะ อันนี้เพิ่นปลูก แถวนี้เพิ่นปลูกไม้ยูคานะคะทุกคนนะคะ ป่ายูคาเต็มไปหมดเลยนะคะ รถใหญ่ค่ะ รถใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ โดยเฉพาะรถอ้อยอะค่ะทุกคน ช่วงนี้เนาะ ถ้าพูดถึงว่าโรงงานอ้อยก็ใกล้จะปิดแล้วนะคะ ใกล้จะปิดแล้ว แต่ว่าอ้อยในลานนะคะ อ้อยในป่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ้อยเถ้าแก่แล้วค่ะ ก็ใกล้จะสิ้นสุดการซื้อแล้วเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ความคึกคักก็ใกล้จะหมด เดี๋ยวนี้ก็ต้องลงที่เรียกว่าลงสับหญ้าอ้อย ปลูกอ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ้อย อู้ ต้นตาลนะคะทุกคน โอ้ ต้นตาลอย่างสูงเลยค่ะ โอ้โห ชมบรรยากาศกันไปต่อเลยนะคะ กว่าจะถึง เพิ่นเรียกว่าอำเภอคอนสวรรค์ว่าจะเจริญขนาดไหน เรารอติดตามชมกันไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตตัวเมืองหรือว่าตัวเมืองอำเภอคอนสวรรค์กันแล้วนะคะ ข้างหน้ามีงานค่ะ โอ้โห มองไปแต่ไกลเลยเห็นระยิบระยับระยิบระยับเลยนะคะทุกคน อันนี้เพิ่นมีการปรับปรุงแก้ไขถนนหนทางอีกอะ น่าจะขยายออกอีกนะคะ น่าจะขยายออกเป็นสี่เลนเลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ โอ้ ถนนเมืองไทยแต่ละพื้นที่นะคะ เพิ่นปรับปรุงแต่ละอำเภอ แต่ละอำเภอ แต่ละ อบต. ก็แล้วกันนะคะทุกคน ปรับปรุงถนนหนทางขยายออก ทำใหม่ให้สวยงามนะคะ โอ้ เพิ่นจัดงานแสดงหลายๆ อย่าง มีร้านของอยู่ของกิน มีร้านของเล่นเยอะแยะนะคะ การละเล่น วันนี้จุดประสงค์อยากเห็นบอลลูนใหญ่นะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่เห็นบอลลูนนะคะ เพราะว่าประมาณค่ำๆ อีกสักนิดละค่ะ เดี๋ยวเราหาเลาะชมบรรยากาศ ดูว่าตัวเมือง เขาเรียกว่าแถวอำเภอคอนสวรรค์นี่เป็นยังไง เห็นเซเว่นแล้วค่ะทุกคนนะ เห็นไหม เห็นเซเว่นไหมคะ มีทั้งเซเว่น มีทั้งโลตัส มีทั้งบิ๊กซีข้างหน้า เห็นแวบๆ แวบๆ เลยค่ะทุกคน โอ้โห แถวนี้เจริญมากเลยค่ะ โอ้โห มีทั้งเซเว่น มีทั้งโลตัส มีทั้งบิ๊กซีเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะ สุดยอด เห็นอยู่ ถ้าแก่งคอยตีจะเห็นแต่อะไร เห็นแต่เซเว่น โลตัสเนาะ บิ๊กซีไม่เห็นนะ อยู่แก่งคอยนะ หรือว่าจะมีอยู่ แต่ตีไม่ได้เลาะทั้งหมดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราขับรถเลาะชมบรรยากาศอยู่ที่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร หนองนกหรือเปล่า หนองนกเป็ดน้ำนี่แหละค่ะทุกคน เพิ่นจะแยกถนนออกเป็นสองเส้น <laughs> เพิ่นจะแยกถนนเนี่ยค่ะทุกคน เพิ่นเรียกว่าถนนอะไรอะ ที่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาตะกี้อะนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนอะไร เพิ่นเรียกว่าถนนอะไร ถนนทางมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเนี่ยค่ะทุกคน เนาะ เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ โอ้ ภาพสุดยอดเลยค่ะ ได้พระอาทิตย์ตกดินค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศถนนเลาะเลียบหนองน้ำหรือเปล่า เขาเรียกว่าหนองน้ำหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวตีจะพาชมบรรยากาศนะ ข้างหน้า อ้าว ข้างหน้ารถเยอะมากเลย ข้างหน้ามันมีอะไรกันหรือเปล่า รถจอดต่อแถวกันยาวเลย คึกคักมากเลยค่ะทุกคน อันนั้นก็เป็นอะไรเนี่ยค่ะ โอ้ อันนี้บิ๊กซีหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าตีตาไม่ลายน่าจะเป็นบิ๊กซีนะคะทุกคน โอ้ รถ โอ้ คึกคักมากเลย เศรษฐกิจดีมากเลยนะคะ รถต่อแถวกันยาวเลยค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ จอดต่อแถวกันเลยนะคะ โอ้โห หลีกให้เพื่อนไปก่อนดีกว่าค่ะ แถวนี้แบบรถค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้น่าจะมีงาน หรือว่าเพิ่นเข้ามาเล่นงานนกเป็ดน้ำหรือเปล่านะคะ หนองน้ำเต็มไปด้วยใบบัว ใบบัวแล้วก็ผักตบนะคะ ผักตบแล้วก็ผักอะไร หญ้านะคะทุกคน นกเป็ดน้ำนี่เป็นนกชนิดหนึ่งที่คล้ายๆ เหมือนเป็ดนะ ตีว่าอันนี้คือตามจินตนาการของตีนั้น นั่นคือ ไม่เรียกว่านกเป็ดน้ำนะ คล้ายๆเหมือนเป็ดหรือเปล่านะคะ โอ้ รถจอดเต็มเลยค่ะทุกคน โอ้ ตลาดนัดค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตรีก็ไม่รู้นะว่ามีตลาดนัด โอ้ แวะซื้อของ น่าจะตลาดใหญ่นะ คึกคักมากๆ รถจอดเต็มนะคะทุกคน อ่ะ สิ่งนี้นะคะทุกคน คือสงสัยเนาะ จอดรถนะคะ ตรีไปตลาดนัดแต่ละพื้นที่เนาะ อาจจะไม่เหมือนกันนะเนาะทุกคน อู้ ตลาดใหญ่เหมือนกัน คนคึกคักมากๆ ของอยู่ของกินเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้คือข้อสงสัยเนาะ บางตลาดก็เก็บเงิน บางตลาด อู้ มีคนถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะคะทุกคนเนาะค่ะ บางตลาดนัดก็เสียเงินนะคะที่จอดรถ แต่ที่นี่เสียเงินหรือเปล่า แต่ส่วนน้อยนะคะที่จะได้เสียเงิน แต่ส่วนใหญ่ก็จะจอดฟรีเนาะ จอดฟรี แต่ว่าอยู่บ้านตรีนี่ไม่ได้นะ ไม่มีฟรีนะคะ จอดอย่างนี้ก็เก็บตังค์นะคะ แต่อยู่เมืองไทยนะคะ เพิ่นจอดฟรีค่ะทุกคน จอดฟรีนะคะแบบนี้ และจอดแบบนี้ รถ มีการขโมยรถกันไหม อ่ะ อันนี้คือข้อสงสัยเนาะ แต่ตรีไม่ได้ยินข่าวว่ามีคนรถหายรถอะไรอยู่ตามตะลงตลาดนี่รถไม่หายนะ แต่อยู่บ้านตรีจอดแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคน จอดไม่ได้ อาจจะมีพวกแก๊งมิจฉาชีพนะคะทุกคน อู้ พวกนี้เก่งมากเลยนะ พวกแก๊งมิจฉาชีพเกี่ยวกับการขโมยรถของเขาเนี่ย อยู่บ้านตรีนี่จอดไม่ได้นะแบบเนี้ย ถ้าไม่มีแบบ ส่วนใหญ่ก็จะไปจอดฝากแบบเสียเงินเนาะ จะได้มีผู้ดูแลนะคะ การเข้าการออก จิกปี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้มีผู้ดูแล จะได้ไม่เสีย อู้ ถ้าจอดแบบนี้ไม่มีคนดูแลนะคะ ไม่มีคนดูแล ไม่มีคนจิกปี้ ก่อนจะออกไปแบบนี้มีคนจิกปี้ดูป้ายทะเบียนรถอะไรแบบนี้นี่ อยู่บ้านตรีจอดไม่ได้เลยนะ อันนี้น่ะ เสียค่ะทุกคน เสียนะคะ แบบพวกที่เขาขโมยรถอ่ะ เขาทำอะไรไม่รู้ ไม่ถึง 5 นาทีอ่ะ แป๊บเดียวเขาเอาไปได้อ่ะ เก่งมากนะคนจำพวกนี้นะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่ไม่มียินข่าวว่ารถตามตะลงตลาด ตลาดนงตลาดนัดเสียอะไรเลยนะคะ ความปลอดภัยนี่สูงนะ ตรีว่าสูงมากเลยนะ แต่ว่าอยู่บ้านตรีนี่จอดไม่ได้นะคะ ต้องเป็นแบบจอดเสียเงิน เวลาออกเวลาเข้า เขาต้องเช็คป้ายทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ขนาดนั้นกันยังหลุดรอดมือเขาได้เลยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน ไม่ได้เปรียบเทียบ โอเคนะคะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ตรีเองต้องกราบขอโทษขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย